คลิปนี้เสนอตอนนั่งรถไฟขอนแก่นไปอุดรธานี ตอนที่หนึ่ง รอขึ้นรถไฟที่สถานีรถไฟขอนแก่น วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตอนนี้ผมจับหน้าจอมาจากเว็บของการรถไฟนะครับ เป็นขบวนรถท้องถิ่นหมายเลข สี่หนึ่งห้า จากนครราชสีมาไปหนองคาย สายตะวันออกเฉียงเหนือ ราคาประมาณ ยี่สิบห้า บาท ออกบอกราคาด้วย ออกจากขอนแก่นเวลา ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ น แล้วก็ไปถึงอุดรธานี เวลา สิบเอ็ดจุดหนึ่งเก้า น ระยะทาง หนึ่งร้อยสิบเก้า กิโลเมตร เวลา หนึ่งชั่วโมง สี่สิบเก้า นาที มีหมายเหตุด้วยนะครับ การปรับเวลาเดินรถนี้เริ่มใช้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ ก็ โดยประมาณเท่านี้นะครับ นี่เป็นแผนที่ของ สถานีรถไฟขอนแก่นนะครับ วงกลมนะสถานีรถไฟขอนแก่น เป็นสถานีรถไฟลอยฟ้านะครับ วงกลมนี้เป็นถนนมิตรภาพหมายเลขสองนะครับ ข้างบนก็ไปอุดร ข้างล่างก็ไปนครราชสีมาครับ วงกลมนี้เป็นถนนศรีจันทร์นะครับ
ตอนนี้ก็มาถึง สถานีรถไฟขอนแก่น ตอนนี้จะนั่งรถไฟขอนแก่นไปอุดรธานี ฝนตกด้วยครับ ตกลิ้น
จอดรถที่ด้านหน้าทางทิศใต้ของสถานี แล้วเดินไป ทางเข้าสถานีรถไฟขอนแก่น ป้ายนี้บอกว่าเป็นที่จอดรถสาธารณะ รถเมล์ใหญ่ รถแท็กซี่ และรถตุ๊กตุ๊ก ผมเพิ่งจะมาดูรายละเอียดเนี่ยแหละครับ แต่ก่อนก็ไม่รู้หรอกอะไรเป็นอะไร คลิปรถไฟนะครับ มีทั้งเที่ยวไปและเที่ยวกลับ แต่จะไม่ใส่เสียงเพลงนะครับ เพราะว่าบรรยากาศ ฟังเสียงบรรยากาศ แล้วก็ฟังเสียงรถไฟครับ รถไฟไทยมีเสียงเป็นเอกลักษณ์นะครับ ดังไปทั่วโลก ใครๆก็อยากฟัง อยากจะมาเที่ยว อยากจะมาขี่ครับ <laughs> ไม่ใส่เพลงนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่จะเดินทางจากขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ สี่หนึ่งห้า รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีนครราชสีมาปลายทางสถานีหนองคาย เที่ยวกำหนดเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผู้โดยสารที่มีตั๋วการโดยสารจากขบวนรถเที่ยวนี้ กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจองการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่ สาม ชั้นที่ สองค่ะ ผู้โดยสารโปรดทราบผู้โดยสารที่เดินทางจากขบวนรถไฟขบวนที่ หนึ่งห้า รับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีนครราชสีมาปลายทางสถานีหนองคาย ผู้โดยสารที่มีตั๋วและได้รับประกาศจากขบวนรถเที่ยวนี้กรุณารับสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นรอการโดยสารได้ที่ชานชาลาที่สามชั้นที่สองค่ะ
นี่เป็นอัตราค่าบริการโดยสารรถสามล้อรับจ้างประจำสถานีรถไฟขอนแก่น ก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ถ้าเช่น ท่าอากาศยานขอนแก่น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สถานีตำรวจภูธรเมืองขอนแก่น หกสิบ บาท ที่ว่าการอำเภอเมืองขอนแก่น แปดสิบ บาท โรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น หนึ่งร้อย บาท โรงพยาบาลศรีนครินทร์ หนึ่งร้อย บาท เป็นต้น ท่านใดจะไปไหนก็ดูราคาเอานะครับ นี่เป็นแผนผังสถานีรถไฟขอนแก่น โอ้มันมันกว้าง ใหญ่โตนะครับ ก็ลองดูนะครับ จุดบริการรถเข็นผู้พิการอ๋อ มีรถเข็นให้นั่งด้วย ยินดีต้อนรับ ซ้ายมือ ทางเข้าไปสถานี น่าจะเป็นตำรวจรถไฟนั่นเนี่ย <laughs> ป้ายบอกทางไปที่ต่างๆภายในอาคารเยอะมากครับ ก็ลองดูนะครับ วนไปดูทางซ้ายมือก่อน ใหญ่โตโอฬารยาวกว้าง มากมาย อืมมีพระพุทธรูปไว้ให้บูชาด้วยนะครับสักการะ รอห้าผู้ให้กำเนิดรถไฟไทย เก้าอี้นั่งรอของผู้โดยสาร ตอนนี้เวลา ศูนย์เก้าจุดหนึ่งสอง น เวลารถไฟออก ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ น ไปห้องขายตั๋วครับเดินไปต่อหน้าเลย ต่อแถวรอคิวซื้อตั๋วครับ ถึงคิวผมแล้วครับ
ไปอุดร
ไปอุดร
หนึ่งคน
หนึ่งคนยี่สิบห้าบาทจ้ะ
ธรรมดา ถามหน่อยป้ายจอดรถเนี่ยมันขึ้นลงได้อยู่ใช่ไหม
ได้ค่ะ
อ๋อลงก็ลงไปเลย
ใช่ค่ะ
ถ้าขึ้นมาเขาก็มาเก็บเงิน
ใช่ค่ะเก็บบนขบวนรถ
อ๋อ
เก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาท ตังทอนเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าบาทนะคะ ขึ้นไปรอรถได้เลยนะคะ
ขึ้นฝั่งไหนฝั่งนี้
ค่ะ หนองคาย
ได้ตั๋วแล้วก็เดินดูต่อครับ กว้างขวางครับ นี่เป็นขบวนรถโดยสารชนิดต่างๆ อันนี้เป็นตาช่างเก่า <laughs> ฝั่งนี้ไปหนองคายอุดรธานีขึ้นลิฟต์นะครับ ผู้โดยสารทยอยขึ้นลิฟต์ไปแล้วโดยมีรปภ.ยืนตรวจตั๋วครับ ผมยังไม่ขึ้นลิฟต์แล้วจะไปเข้าห้องน้ำอ่ะนู่นนู่นไกลๆเลยครับ ไกลลิฟต์เลย เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาทีเวลารถออก เก้านาฬิกาสามสิบนาที แม้ห่างกันนิดเดียว ไม่เข้าห้องน้ำดีกว่าครับเลี้ยวกลับ ไปฉี่บนรถเอาครับ ตรงนี้เป็นที่นั่งรอของผู้โดยสารครับ มีจอบอกตารางเดินรถด้วย แต่วันนี้จอดับ ขึ้นลิฟต์ไปรอรถไฟครับ จอดนาทีเดียวเอง
ไปอุดร
โอ้โห ผู้โดยสารเยอะมากเลยครับ ด้านนี้ไปอุดรธานีหนองคายครับ ทางลงครับเป็นบันไดสำหรับเดินลงนะครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งถนนมิตรภาพครับ แม่หน้าฝนนี่น้ำนองเลย ตอนนี้เป็นชานชาลาที่สี่หันหน้าไปทางบ้านไผ่นครราชสีมา
ก็ขึ้นมาถึง ชั้นบนแล้วครับสถานีรถไฟลอยฟ้าขอนแก่น ผู้โดยสารเยอะครับ <laughs> ไปอุดรยี่สิบห้าบาท <laughs> โอ้คนเยอะเที่ยวนี้ผมไปหน้าฝนนะครับ หน้าหนาวก็ไปเที่ยวหนึ่งอ่ะไปหนองคาย มันจะเป็น กึ่งหนาวกึ่งอะไรเนี่ยหน้าร้อนนี่แหละอากาศร้อน เที่ยวนี้ไปหน้าฝนครับวันนี้ฝนก็ปล่อยๆ ไปดูความเขียวขจีของวิวริมทางครับ <laughs> รถไฟออกมาถึงนี่เก้าโมงสามสิบเอ็ดนะครับ รถไฟออก
ผู้โดยสารโปรดทราบอีกสักครู่ขบวนรถที่จะเข้าเทียบในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่หนึ่งห้ารับส่งผู้โดยสารจากต้นทางสถานีนครราชสีมาปลายทางสถานีหนองคายผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารจากขบวนรถเที่ยวนี้กรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านรอขึ้นบนขบวนรถได้ที่ชานชาลาที่สามชั้นที่สองค่ะ ผู้โดยสาร
ข้างบนชั้นสองลอยฟ้า ไม่มีห้องน้ำครับ <laughs> วันนี้ผมมาสายด้วยกลัวไม่ทันผมเลยขึ้นมาก่อน มันยาวมากเลยเข้าห้องน้ำไปนู้นไกลๆข้างล่างน่ะ อ่า ก็เลย ไม่ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไป ฉี่บนรถไฟเอาครับ <laughs> เออ วันนี้ไปเที่ยวต้องอารมณ์ดีครับ <laughs> ไปเที่ยวอุดรไม่ได้ไปมาสิบปีแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว
เวลา ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ น ถือว่าเป๊ะเวอร์ครับสำหรับรถไฟไทยนะ <laughs>
ตรงเวลาเป๊ะเลย
หัวรถจักรนำขบวนหมายเลข สี่ห้าสามเก้า เอาไปแทงหวยครับ ตู้โดยสารหกตู้ครับ สีเลือดหมู เทา เหลือง
โปรดทราบครับที่นี่สถานีขอนแก่น ที่นี่สถานีขอนแก่น ผู้โดยสารก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ ขบวนรถที่จอดเทียบอยู่ในชานชาลาที่สามเป็นขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่สี่หนึ่งห้ารับส่งผู้โดยสารปลายทางสถานี หนองคาย ผู้โดยสารที่มีตั๋วใช้ในการโดยสารแล้วกรุณานำสิ่งของและสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ
ว่าจะขึ้นเป็นคนแรกก็ไม่ได้ครับ ตู้สุดท้ายมีว่างครับ เป็นตู้ภิกษุสามเณรแล้วก็ตู้ของเจ้าหน้าที่ขบวนรถไฟครับ จบตอนที่หนึ่ง